วันที่ สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำบลคลองสวน อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ จัดประชุมคณะกรรมการหมู่บ้านทั้ง เจ็ด หมู่บ้าน ภายในตำบลคลองสวน ณ เทศบาลตำบลคลองสวน นายทิติพัฒน์ประกอบผล ปลัดอำเภอบางบ่อ ผู้ประสานงานประจำตำบลคลองสวน และพันตรีชัยยุทธ โคตตา สัสดีอำเภอบางบ่อ จัดประชุมคณะกรรมการหมู่บ้านในตำบลคลองสวน เพื่อทบทวนระเบียบบทบาทหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง พร้อมทั้งดำเนินการประเมินผลการทำงานในรอบปีที่ผ่านมา โดยมีการบรรยายระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การเป็นคณะกรรมการหมู่บ้าน การปฏิบัติหน้าที่และการประชุมของคณะกรรมการหมู่บ้าน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์การทำงานของแต่ละหมู่บ้าน การประเมินผลการปฏิบัติงานของคณะกรรมการหมู่บ้าน ซึ่งการจัดประชุมดังกล่าว เป็นการเสริมสร้างความสามัคคีตามหลักประชาธิปไตย และเป็นการส่งเสริมความรู้ตามบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการหมู่บ้าน โดยผลการประเมินดังกล่าว จะนำไปเป็นข้อมูลในการพัฒนาต่อยอดศักยภาพของคณะกรรมการหมู่บ้านตำบลคลองสวนต่อไปครับ
ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ สิบแปด เป็นป่วยร้อยสิบหก จำนวนผู้พิการสี่สิบหกผมไม่ทราบว่าสถานภาพของคลองสวนณปัจจุบันมัน มันยังเป็นอย่างนั้นอยู่ป่ะหรืออสมได้รับดูแลยังไงบ้างนะครับตรงนี้ครับ
ครับอสมนี่ครับเขามีการทำงาน ภาพรวมของทั้งตำบลแล้วก็มีอยู่หกสิบสามนะครับหกสิบสามอสมสมาชิกแต่ละหมู่จะมีสมาชิกของแต่ละหมู่ไม่เท่ากัน
ของ ทางอำเภอมาก็เราก็ทำตามนโยบายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวางนโยบายมีงบประมาณลงมาเราก็ช่วยกันทำเรื่องยึดทำวางท่อ ระบายน้ำหรืออาจจะมี